สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดงเย็นวัน
โรงเรียนบ้านดงเย็น ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการที่มากความสามารถ มีภาวะผู้นำที่โดดเด่น มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดี โดยยึดหลักการ ครองตน ครองคน ครองงาน สานสัมพันธ์ด้วยไมตรีจิต เป็นมิตรกับทุกคน เร่งสู่การพัฒนานำพาชุมชนและสังคม นายสุดสาคร ศรีลาศักดิ์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านดงเย็น จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 100 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 14 คน โรงเรียนบ้านดงเย็น บริหารจัดการระบบคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียนเพื่อความเป็นเลิศ โดยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาจัดการศึกษา โดยการบริหารจัดการตามรูปแบบ Active Model โดยแบ่งออกเป็น 6 ด้านในการพัฒนา ดังนี้ A Activity กิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ C Create ความคิดสร้างสรรค์ T Technology การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน I Intelligence ผู้เรียนมีสติปัญญา และมีทักษะทางวิชาการ V Value ผู้เรียนเห็นคุณค่าของตนเอง E Evaluation การวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีการจัดประชุมประจำเดือน เพื่อสะท้อนปัญหาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดโครงสร้างการบริหารโรงเรียนออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ และให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมในการวางแผนกำหนดแนวทางปฏิบัติ และประเมินผลอย่างเป็นระบบ ด้านบริหารงบประมาณ มุ่งเน้นความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ บริหารจัดการเพื่อผลประโยชน์ทางการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ประสานงานและอำนวยการให้การปฏิบัติงานของสถานศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้านบริหารทั่วไป ส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้บรรลุตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ยังมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีกิจกรรมออกเยี่ยมบ้านและช่วยเหลือผู้เรียนที่ด้อยโอกาส สร้างความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน อัปเดตระบบสารสนเทศของโรงเรียนให้ทันสมัย พัฒนาเว็บไซต์ของโรงเรียนให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายของบุคคลทั่วไป มีช่องทางออนไลน์เพจ Facebook ของโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่ผลงาน และประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม มีห้องคอมพิวเตอร์เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าสืบค้นข้อมูล มีสมาร์ททีวีครบทุกชั้นเรียน เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการจัดกิจกรรมประกอบการเรียนรู้ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง เพื่อกำกับติดตามและส่งเสริมกิจกรรมของสถานศึกษา ให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอนก่อนเปิดภาคเรียน แจ้งแนวปฏิบัติเกี่ยวกับระเบียบทรงผม ระเบียบการแต่งกาย อีกทั้งร่วมกันหาแนวทางการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากผู้ปกครอง ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง พัฒนาสมรรถนะที่สำคัญทางวิชาชีพ โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการและความจำเป็นต่อกลยุทธ์ของหน่วยงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย แสดงบทบาทผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ที่ได้มาส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมในชั้นเรียนต่อไป จากการบริหารงานภายใต้การนำของนายสุดสาคร ศรีลาศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเย็น มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่เหมาะสมและจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพื่อสนองนโยบายการศึกษาให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข